สวัสดีครับ ผมรง เป็นแอดมินช่อง I'm90 moto นะครับ อขอบคุณ ผู้ติดตาม สองพัน กว่าท่านที่ยังติดตามผมอยู่นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เนื่องจากว่าผม ผมไม่ได้ ไม่ได้อยู่ที่อีสานนะฮะผมลงมาทำงาน ที่พังงาที่เขาหลักเนี่ยอย่างที่ใครๆถ้าใครตามผมอยู่จะทราบ ก็เลย ทั้งโทรศัพท์ทั้งอะไรหลายอย่างนะครับมันมันต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่มันเนื่องจากมันพัง แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งคือก่อนที่มันจะพังคือมันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ในการทำงานของผมงานใหม่เนี่ย ผมต้องใช้หลาย ๆ อย่าง <laughs> นะครับก็เลย พอโหลดโหลดนู่นโหลดนี่แอปนู่นแอปนี้มามันก็ช้า พอช้าเสร็จก็ ไม่รู้ยังไงต่อไปกระบวนการซอฟต์แวร์มันใช้ไม่ได้ มันก็น็อกเอาท์ไปผมก็ต้องซื้อใหม่ทีนี้พอซื้อใหม่ทีนี้ผมก็ ไม่มี YouTube Studio นะครับแอป YouTube Studio ผมไม่ได้โหลดไว้พอไม่ได้โหลดไว้ก็ก็เข้าไปในช่องตัวเองไม่ได้นะครับ ยี่สิบ เมษาที่ผ่านมาเนี่ยผม ไม่รับงานนะครับไม่รับงานไม่ขออนุญาตไม่รับงานเขาจน วันเมื่อวานเนี่ยยี่สิบหกผม ก็เลยโหลด YouTube Studio ดูเอาเข้าช่องตัวเองได้ด้วย ก็ดีใจครับดีใจที่เข้าช่องได้อยู่ แล้วก็ ก็เลย ก็เลยมาจะมาบอกว่าผมยังทำอยู่นะ ผมยังทำช่องอยู่แต่ว่าเนื่องจากว่า หลังจากลงมาจากอีสานแล้วเนี่ยผมพอประกาศตัวว่าเออผมจะรับงานแล้วนะเนี่ยก็ ก็ ก็ไม่ว่างเลยนะครับก็ ก็มี เพื่อนๆเก่าๆแล้วก็น้องๆที่พอรู้จักเขาก็เรียกตัวจนไม่ได้หยุดเลยนะครับไม่ได้หยุดเลยก็ ยาวมาจนถึงนี่แหละครับมาถึงนี่แหละก็ก็เลยจะมาบอกว่าผมยังทำอยู่แล้วก็สัก มิถุนากรกฎาเนี่ยน่าจะว่างยาวๆแล้วแล้วคือจะรับงานน้อยลงแล้วจะได้มีโอกาสทำคลิปนะครับส่วนเรื่องของคลิปผมนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ผมอยากจะแจ้งให้ทราบว่าคลิปผมผมไม่ได้ confirm ไม่ได้ยืนยันว่า ถูกต้องนะครับถูกต้องทุกอย่างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เรียนจบมาโดยตรงนะครับผมเป็นแค่ครูพักลักจำแล้วก็ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอีกส่วนหนึ่งก็คือได้มิตรดีๆหลายๆคนนะครับช่วยเหลือก็เป็นคลิปออกมาก็อยากให้ดูแล้วก็พิจารณาเอานะครับว่าอันไหนมันใช่ไม่ใช่นะครับก็ลองพิจารณาดูก็ อันส่วนใหญ่แล้วก็ก็ผมประสบมากับตัวเองนะครับนะครับประสบมากับตัวเองก็ทำมาเพราะนั้นเนี่ยก็โอเคมันใช้ได้ <coughs> คือสำหรับผมผมคนไม่ได้เรียนจบอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ พอทำให้มันขับเคลื่อนได้มันก็ดีและสุดยอดแล้วสำหรับผมนะ อย่างอื่นค่อยไปต่อยอดกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามขอบคุณที่ยังรับชมกันอยู่ แล้วก็ ขอ ความอนุเคราะห์ ติดตามและรับชมกันต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายาม หาเวลาหาโอกาสนะครับ หาโอกาสทำคลิปให้ชมเรื่อยๆนะครับ ให้ชมเรื่อยๆ ยังไงก็ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆสำหรับคอมเมนต์หรือว่าคำถามนะครับ ใครที่มีก็ก็ก็ส่งมาหรือว่า inbox มาหรือว่าเม้นต์มานะครับ คำถามไหนที่ผมตอบได้ทันทีผมก็จะตอบเลยคำถามที่ผมตอบไม่ได้ผมก็จะไปหาหาข้อมูลมาให้นะครับ หาข้อมูลมาให้แล้วก็ผมคงเข้าไป ในช่องบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี YouTube Studio แล้วก็สามารถเข้าช่องได้นะครับ ผมก็พอส่งลูกค้าลงแพหรือว่า อะไรเสร็จแล้วกินข้าวอยู่ก็ผมก็จะได้ ตอบคอมเมนต์นะครับนะครับ ตามนั้นนะครับ ก็แจ้งให้ทราบว่ายังทำอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ดีใจที่เข้าช่องตัวเองได้นะครับ ซึ่งผมทำ ช่องมาหลายปีนะ ผมไม่ค่อยจะออกหน้าหน้าจออย่างนี้หรอก ผมเขินๆยังไงไม่รู้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ